โถเอ้ยมันแค่อุบัติเหตุแค่นั้นเองอะตาเทียนใจร้อนโวยวายไปได้เราอะฮะ ตาทูบเขาเห็นว่ากระเช้าอะส้นรองเท้าหักเขาก็เลยช่วยไม่เห็นจะมีอะไรเลยมันก็แค่นี้เอง
แต่แม่ครับ ผมว่ามันไม่ใช่แค่นั้นแน่ครับแม่
มันแค่นั้นจริงๆค่ะ
เอาละ ในเมื่อกระเช้าแน่ใจใช่ไหม ว่าหนูไม่เป็นอะไรเนี่ย กระเช้าก็ไม่เป็นอะไรอะสิ ก็ กินได้แล้ว ถึงเวลากินได้แล้วไม่หิวกันบ้างหรือยังไง
ใช่ใช่ใช่
อยากกินไก่
แม่เห็นด้วยกินข้าวกันดีกว่านะ
มากิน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  อ้าวกระเช้า แล้วหนูจะกินได้เหรอเนี่ยหนูเจ็บขาไม่ใช่เหรอ
คุณ ถามอย่างนั้นไปได้ยังไงอะฮะกระเช้าเขาใช้ปากกินนะเขาไม่ได้ใช้เท้า หิวจนเลอะเลือน